สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ Channel Ball JanTaKong นะครับผมและในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาอัปเดตนะครับผมข่าวสาร ทีมรักของเรานะครับอย่างแมนเชสเตอร์เดี๋ยวขอทำปกเสื้อดีๆก่อนมาครับผมอยากจะทำปกตั้งนะฮะแต่ว่ามันตั้งไม่ค่อยได้นะครับผมก็เป็นข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะก็เป็นช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี่เองนะครับเริ่มจากนักเตะของเราที่ลงเล่นให้กับทีมชาติกันก่อนนะครับผมก็เป็นสกอตแม็กโทมิเน่นะครับผมที่ได้ลงสนามนะครับผมให้กับทีมชาติสกอตแลนด์นะครับที่เจอกับสเปนในเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแล้วแม็กทอมนะครับผมก็โชว์ skill นะฮะการเป็น อดีตกองหน้านะครับผมในสมัยที่เขายังเป็นแบบเด็กปั้นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะยิงไปสองประตูช่วยให้ทีมชาติสกอตแลนด์นะครับผมสามารถเอาชนะสเปนไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นสถิตินะครับผมของแม็กโทมิเน่หลังจบเกมนะฮะแม็กโทมิเน่นะครับผมเป็นนักเตะสกอตแลนด์คนแรกนะครับผมที่ทำประตูใส่ทีมชาติสเปนนะครับผมนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับผมตอนนั้นก็เป็นโมจอห์นสตันนะครับผมที่เคยยิงใส่ทีมชาติสเปนนะครับผมถือว่าโอ้ค่อนข้างนานเลยนะครับแล้วก็เป็นชัยชนะครั้งแรกนะครับผมที่สกอตแลนด์สามารถเอาชนะสเปนได้นะครับผมนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ อีกเช่นกันนะครับสื่ออย่าง The Atlantic เปิดเผยว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการปรับโครงสร้างค่าเหนื่อยของนักเตะภายในทีมและไม่อยากให้เป็นเหมือนเคสก่อนหน้านี้นะครับผมก็เป็นเคสที่อเล็กซิส ซานเชสนะครับผมได้ค่าเหนื่อยประมาณ สามแสน ถึง ห้าแสน ปอนด์อะไรประมาณนั้นนะฮะก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับผมเพื่อเป็นการรักษาความกลมกลืนนะครับผมของนักเตะภายในห้องแต่งตัวนั่นเองนะฮะก็จะไม่มีความเหลื่อมล้ำนะครับผมในเรื่องของค่าเหนื่อยของนักเตะนั่นเองนะครับผมก็อย่าง เด เค อาร์ นะฮะ เด เค อาร์ ก็ยังยอมลดค่าเหนื่อยนะครับผมเพื่อที่จะต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปนะครับโดย The Atlantic ยังเปิดเผยนะครับว่าช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับผมปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะยื่นข้อเสนอให้ดร.แรชนะครับผมแต่ดร.แรชโชว์ความจงรักภักดีต่อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะก็เป็นการปัดข้อเสนอของปารีสออกไปนะฮะ The Atlantic นะฮะเปิดเผยว่าปารีสยื่นให้ rashford มากกว่า สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับโอ้โหแต่สุดท้ายก็ปฏิเสธไปนะครับผมแล้วเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับผมว่าถ้าต่อสัญญากับแมนยูออกไปเนี่ย rashford จะได้รับค่าเหนื่อยมากเท่ากับที่ปารีสเคยยื่นให้หรือเปล่านะครับแล้วก็การต่อสัญญาของ rashford นะครับผมยังขึ้นอยู่กับเจ้าของสโมสรคนใหม่ด้วยนะครับผมอาจจะรอเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยนะฮะถึงจะคุยเรื่องการต่อสัญญานั่นเองต่อมานะครับผมสื่อที่มีชื่อว่า North Sport นะครับผมเปิดเผยบทสัมภาษณ์นะครับผมของโทมัสซิลิคัสที่พูดถึงอีริกเทนแฮกนะครับผม โทมัสซิลิคัสเนี่ยบอกว่าจากการที่ผมเห็นเขาทำทีมมานะครับผมเทนฮากคือผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมสิ่งที่เขาทำกับอาแจ็กนั้นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากนะครับผมเช็คเช่นเดียวกับการที่เขากำลังทำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ ถึงแม้ว่าต้นฤดูกาลของเขากับแมนยูอาจจะเริ่มต้นไม่ค่อยดีนักนะครับผมก็ถือว่าเป็นการชื่นชมนะครับผมโค้ชของเรานะครับผมถึงแม้มันจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ส้นตีนอะไรเลยกับทีมนะครับผมอย่างโทมัสซิลิคัสอาจจะเคยเป็นผู้ที่เคยยื่นข้อเสนอในการซื้อแมนยูนะฮะแต่ก็โดนปัดตกไปอย่างว่องไวนะครับและถ้าผมได้เป็นเจ้าของสโมสรแมนยูผมก็อยากเห็นเขาทำงานอยู่กับทีมต่อไปอย่างแน่นอนไอ้สัตว์คุณ เนี่ยเกิดอาการฝันลมๆแรงๆนะครับผมโทมัสซิลิคัสแล้วก็ยังไม่จบกับเรื่องแฮร์รี่เคนนะครับผมสื่ออย่างเดลี่สตาร์บอกว่าแฮร์รี่เคนนะครับผมคือเป้าหมายอันดับหนึ่งในตำแหน่งกองหน้านะครับผมที่เทนฮากวางไว้ในซัมเมอร์นี้นะครับผมและ ซี อี โอ อย่างริชาร์ดอาร์โนนะฮะได้อนุมัติที่จะยื่นข้อเสนอให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะในการยื่นซื้อตัวแฮร์รี่เคนแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์นะครับแต่แหล่งข่าวนะฮะก็ยังบอกว่าเดนิเอลเลวีกำลังหาผู้จัดการทีมที่มีอิทธิพลมากพอในการที่จะรั้งตัวแฮร์รี่เคนให้อยู่กับสเปอร์ต่อไปนะครับผมแต่ผมว่าอย่าไปรั้งเลยนะฮะเคนเขาหมดใจแล้วนะฮะไม่มีถ้วยสักถ้วยเลยนะครับตลอดเวลาที่เขาอยู่กับสเปอร์ที่ผ่านมามาอยู่แมนยูดีกว่าและข่าวสุดท้ายเนี่ยผมเป็นนักเตะของเรานะฮะอย่างคริสเตียนอีริกเซนก็แหล่งข่าวอย่างเดอะมิเรอร์นะครับผมบอกว่าอีริกเซนมีโอกาสที่จะกลับมาลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะครับผมในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับผมในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลใน premierLeague นั่นเองนะครับผมก็หลังจากที่เขากลับมาลงซ้อมได้แล้วนะครับผมเป็นการสลัดอาการบาดเจ็บนะครับผมตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะที่โดนแอนดี้แคโรนะครับผมเสียบเข้าสกัดด้วยความรุนแรงนั่นเองนะครับผมก็ เอริกเซนก็มีโอกาสนะครับผมที่จะกลับมาลงสนามได้แล้วนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผมของแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมและนี่ก็เป็นข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับผม Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยขออภัยนะฮะที่พูดลิ้นมันพันกันนะครับผมลนๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะในการทำคลิปนี้ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ